9 เกาะแมวในญี่ปุ่น part 2 4 เกาะที่เหลือมีที่ไหนบ้าง มาดูกัน
เกาะที่ 6 เกาะมานาเบะ หรือมานาเบะชิมะ เกาะชาวประมงที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม และบรรยากาศเงียบสงบในจังหวัดโอคายามะ ที่นี่เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆ และที่นี่ก็มักจะมีกองถ่ายแวะเวียนมาใช้เป็น location สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์อยู่บ่อยๆ นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คงจะเป็นน้องแมวเหมียวที่มีมากกว่าจำนวนคนบนเกาะนี้ เกาะที่ 7 เกาะซานากิ หรือซานากิจิมะ อีกหนึ่งเกาะเล็กๆในจังหวัดคังงาวะ ที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวและช่างภาพแมวแวะมาเล่นกับน้องและถ่ายรูปน้อง โดยเฉพาะรูปตอนที่น้องกระโดด นอกจากนี้บนเกาะก็ยังมีเนโกะโนชิมะโฮสเทล คาเฟ่และที่พักแห่งเดียวบนเกาะนี้ หากใครอยากถ่ายรูปน้องตอนที่น้องแมวกระโดด ต้องมาที่เกาะนี้
เกาะที่ 8 เกาะโอกิ หรือโอกิจิมะ เกาะที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเซโตะในจังหวัดคังงาวะ เกาะยอดนิยมที่สายดำน้ำจะต้องแวะมาบ่อยๆ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวแวะมาบ่อยๆ ทำให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งที่พักและอาหารเครื่องดื่ม และที่นี่ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่มีพลเมืองแมวเยอะมากๆ เกาะที่ 9 เกาะไอโนะหรือไอโนชิมะ เกาะขนาดเล็กในจังหวัดฟุกุโอกะที่มีจำนวนประชากรน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพชาวประมง และก็เป็นเกาะแมวที่ได้รับความนิยม นอกจากจะมีน้องแมวอยู่ทุกที่แล้ว ที่นี่ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังเดินทางสะดวกอีกด้วย และนี่คือ 4 เกาะแมวที่เหลือที่เอามาฝากเหล่าทาสแมว หากไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจ Japan Guidebook กันด้วยนะ